สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อลองเจาะลึกการทำงานของหน่วยงานหนึ่งนะครับ ที่สำคัญมากๆในระดับเขตของกทม นั่นก็คือฝ่ายโยธา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากเอ่อประสบการณ์ตรงของวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษเลยนะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายเองเลย
อ๋อ ค่ะ
เหมือนเป็นคู่มือเบื้องต้นให้เห็นภาพรวมว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ให้เมืองเรามันเดินหน้าไปได้
ค่ะ ก็เป็นหน่วยงานที่เอ่อใกล้ชิดกับพวกเรามากๆนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานโดยตรงเลย
ใช่ครับ
ตั้งแต่ถนนทางเท้าอาคารต่างๆ การเข้าใจการทำงานของฝ่ายโยธาเนี่ย อืม น่าจะช่วยเห็นภาพรวมการจัดการเมืองที่ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ โครงสร้างหลักๆ เนี่ยก็จะมีหัวหน้าฝ่ายเป็นคนคุมภาพรวมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีทีมวิศวกร สถาปนิก แล้วก็จะแบ่งเป็น ห้า กลุ่มงานหลักๆ ครับ เรามาดูกันทีละกลุ่มเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
กลุ่มแรกนะครับ กลุ่มงานโครงการก่อสร้างและบูรณะ กลุ่มนี้แบบว่างานเยอะมากครับ
อืม
ดูแลตั้งแต่ถนน ทางเท้า ท่อระบายน้ำ สะพาน เอ่อ ที่ประชาชนอาจจะร้องขอเข้ามา
ค่ะ
หน้าที่หลักๆ ก็คือต้องไปสำรวจก่อน ออกแบบ แล้วก็ประเมินราคา
อือหือ
เพื่อจะไปของงบประมาณมาปรับปรุงแก้ไข
ฟังดูเหมือนเป็นหน่วยที่ต้องเอ่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานเลยนะคะ แต่จริงๆ กระบวนการเบื้องหลังก็น่าจะเยอะ โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณ การจัดจ้างอะไรแบบนี้ แหล่งข้อมูลที่เราดูมา เขาเน้นเรื่องระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นพิเศษเลย อันนี้แสดงว่าสำคัญมากใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย แหล่งข้อมูลย้ำมากว่าต้องศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามระเบียบนี้ให้ดี ให้เคร่งครัดเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แล้วก็มีผลทางกฎหมายด้วย ถ้าไม่รอบคอบนี่โครงการอาจจะเอ่อสะดุดได้
เข้าใจเลยค่ะ
นอกจากโครงการใหญ่ ๆ แล้ว กลุ่มนี้เขาก็ยังดูแลเรื่องเอ่อไฟฟ้าสาธารณะ ป้ายซอย ป้ายจราจร แล้วก็ยังมีการซ่อมแซมเล็ก ๆ น้อย ๆ ในตรอกซอยด้วยนะครับ ใช้งบของตัวเองเพื่อให้มันเร็วขึ้น
อ๋อ แสดงว่าต้องเก่งทั้งเรื่องวิศวกรรม แล้วก็ต้องแม่นเรื่องระเบียบกฎหมายควบคู่กันไปเลยนะคะ งานถึงจะเดินหน้าไปได้แล้วก็ถูกต้องด้วย
ถูกต้องครับผม มาต่อกันที่กลุ่มที่สอง กลุ่มงานระบายน้ำ
ค่ะ
อันนี้ชื่อก็ชัดเจนเลยครับ ดูแลระบบระบายน้ำทั้งหมดเลย ทั้งคลอง ทั้งท่อ
อืม
แก้ปัญหาน้ำท่วม ท่อตัน หลักๆ ก็ต้องนำทีมงานไปลอกท่อ ลอกคลอง เปิดทางน้ำ
งานนี้ถือว่าสำคัญมากสำหรับกรุงเทพเลยนะคะ โดยเฉพาะหน้าฝน ในแหล่งข้อมูลเขามีพูดถึงความท้าทายของกลุ่มงานนี้ไหมคะ เช่นแบบว่าต้องทำงานแข่งกับเวลา หรือปัญหาที่เจอหน้างานบ่อยๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
มีพูดถึงครับ โดยเฉพาะเรื่องความพร้อมในการรับมือสถานการณ์น้ำอย่างที่บอกเลยครับ หน้าฝนอะไรแบบนี้ บางทีก็ต้องระดมทีมงานกันเร่งด่วนเลย เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เช่น เปิดทางน้ำฉุกเฉิน
ค่ะ
แล้วก็เอ่อถ้าเป็นงานใหญ่ ๆ เช่น ลอกท่อ ลอกคลอง ก็สามารถของงบประมาณไปจ้างเอกชนมาช่วยได้เหมือนกัน แล้วก็ยังต้องดูแลคนงานในสังกัดตัวเองด้วยครับ ถัดมานะครับ กลุ่มงานรักษาที่สาธารณะ
ค่ะ กลุ่มนี้ทำอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยคือดูแลป้องกันไม่ให้มีการบุกรุกที่สาธารณะครับ ถ้าเจอก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
อ๋อ
ซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องนี่ก็มีหลายฉบับเลยนะครับ ต้องเลือกใช้ให้ถูก อย่างเช่น พรบลักษณะปกครองท้องที่ หรือถ้าเป็นการต่อเติมอาคารรุกล้ำก็อาจจะใช้พรบควบคุมอาคารเข้ามาจัดการ
การดูแลพื้นที่ส่วนรวมนี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะมันคือสมบัติของทุกคนเลย กลุ่มนี้ก็เลยต้องแม่นกฎหมายมากๆ แล้วก็คงต้องประสานงานกับหน่วยงานอื่นเยอะเหมือนกันนะคะ อย่างสำนักงานที่ดินอะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ ต้องประสานงานกับสำนักงานที่ดินเพื่อชี้แนวเขต หรือกรณีมีทรัพย์สินสาธารณะเสียหาย เช่นเสาไฟโดนชนอะไรแบบเนี้ยครับ ก็ต้องจัดการ นอกจากนั้นก็ยังดูแลเรื่องเออการรับอุทิศที่ดิน การอนุญาตวางสาธารณูปโภคต่างๆ แล้วก็เรื่องขุดดินถมดินด้วยครับ ตามพรบการขุดดินและถมดิน
โห ครอบคลุมเรื่องที่ดินกับทรัพย์สินส่วนรวมเยอะมากเลยค่ะ
ครับผม ไปต่อที่กลุ่ม สี่ กลุ่มงานคุมคุมอาคาร
ค่ะ
กลุ่มนี้จะเน้นเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ผังเมืองโดยตรงเลยครับ ดูแลเรื่องการขออนุญาตก่อสร้าง ดัดแปลงอาคาร หรือถอนอาคาร คือต้องตรวจสอบคำขอ ตรวจสอบแบบให้เป็นไปตามพรบควบคุมอาคาร กฎกระทรวง ข้อบัญญัติกทมทั้งหมดเลย
การพิจารณาอนุญาตตรงนี้นี่แบบว่า ส่งผลโดยตรงเลยนะคะ ทั้งเรื่องความปลอดภัยของคน เรื่องความเป็นระเบียบของเมือง การทำงานก็เลยต้องละเอียดมากๆ แล้วก็ต้องยึดตามกฎหมายเป๊ะๆเลย
แน่นอนครับ แล้วพอออกใบอนุญาตไปแล้วเนี่ยยังไม่จบนะครับ
เอาเหรอคะ
ครับ ต้องคอยควบคุมการก่อสร้างให้เป็นไปตามแบบที่ขออนุญาตไว้ด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ
รวมถึงการอนุญาตพวกป้ายโฆษณาต่างๆ ด้วย แล้วถ้าเจอใครฝ่าฝืน เช่น สร้างตึกโดยไม่ขออนุญาต หรือสร้างผิดแบบไปเลย ก็ต้องเข้าไปดำเนินการตามกฎหมายครับ
อืม เข้มงวดเหมือนกันนะคะ
ครับ และกลุ่มสุดท้ายครับผม กลุ่มงานธุรการ
กลุ่มนี้เหมือนเป็นฝ่ายสนับสนุนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เปรียบเหมือนเออแม่บ้านของฝ่ายโยธาเลยทำทุกอย่างที่สนับสนุนกลุ่มงานอื่นๆ ตั้งแต่รับส่งหนังสือ ลงทะเบียนเอกสาร ดูแลเรื่องวันลา เบิกจ่ายพัสดุ จัดเก็บเอกสาร การขอเครื่องราช พิมพ์ใบอนุญาตต่างๆ
ค่ะ
ติดต่อประสานงาน ดูแลความเรียบร้อย จัดเก็บค่าธรรมเนียม จัดทำงบประมาณ ทำฎีกาเบิกจ่ายเงินเดือน สวัสดิการต่างๆ
ถึงจะดูเป็นงานเบื้องหลัง แต่จริงๆ ก็สำคัญมากๆ เลยนะคะ เพราะถ้าไม่มีกลุ่มนี้ กลุ่มงานอื่นก็คงทำงานลำบาก แล้วก็ยังช่วยเรื่องสำคัญอย่างเอ่อกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง ร่วมกับกลุ่มงานโครงการด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ก็จะเห็นว่าทั้ง ห้า กลุ่มงานของฝ่ายโยธาเนี่ยทำงานเกี่ยวเนื่องกันหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เพื่อดูแลโครงสร้างพื้นฐาน แก้ปัญหาให้ประชาชน แล้วก็บังคับใช้กฎหมายในพื้นที่เขต แหล่งข้อมูลที่เราได้มาก็เน้นย้ำตลอดเรื่องความสำคัญของการรู้และปฏิบัติตามกฎระเบียบให้ถูกต้อง
ดี แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือหัวใจของการบริการประชาชน เพื่อให้เมืองของเราน่าอยู่ปลอดภัย
ครับผม ทีนี้พอเราเห็นขอบเขตงานที่มันกว้างมากขนาดนี้ ตั้งแต่สร้างถนน ขุดคลอง อนุญาตก่อสร้างตึก ไปจนถึงจัดการเรื่องร้องเรียนต่างๆ ลองนึกภาพตามดูนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ย ทีมงานฝ่ายโยธาเขาต้องเจอกับความท้าทายในการประสานงานที่มันซับซ้อนขนาดไหน ทั้งภายในกลุ่มงานต่างๆ เอง หรือกับประชาชนกับหน่วยงานภายนอก เพื่อให้กลไกของเมืองมันหมุนต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่ติดขัดนะครับ